สวัสดีคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ ก็หลายคนบอกว่ามารีวิวรถกระบะราคาถูกๆให้หน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยไปจัดกระบะ สายพันธุ์อินเดียนะครับสายพันธุ์อินเดียกับเจ้าทาทานะครับก็ไปเฟ้นหาตัวมาแล้วราคาถูกๆเลย วันนี้ผมอยู่กับต้องบอกว่าทาทาเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะไม่ใช่เบนซินนะครับกระบะทาทาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้นะครับสำหรับเจ้าทาทาซีนอน X Cab นะ 2.2 Plus นะเครื่องยนต์ดีเซลต้องเน้นย้ำตรงนี้เลยเพราะว่าหลายคนตกใจว่ามันจะเป็นเบนซินหรือเปล่า เป็น CNG เป็น NGV หรือเปล่า บอกว่าคันนี้เป็นดีเซลราคา 75,000 บาท 75,000 บาทกับเจ้าทาทาซีนอนคันนี้ปีรถปี 2009 นะเพราะตอนแรกมันเปิดตัวปี 2008 ใช่ไหมตอนนี้เป็นปี 09 ถ้าสมัยนั้นเปิดตัวมาประมาณราวๆ 500,000 ประมาณ 400,000 ปลายๆทุกวันนี้เหลืออยู่ประมาณหลักหมื่น นะครับ ก็เป็นเขาเป็นก็ต้องว่าเขาเป็นเจ้าดังของอินเดียนะครับแถวตะวันแถวอะไร เขาเรียกอะไรเอเชียกลางใช่ไหมเอเชียกลางก็ทาทาก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมแต่โอเคละเมื่อมาอยู่เมืองไทยเขาก็ยังไม่ชนะใจคนไทยแต่ราคานี้ชนะใจคุณผู้ชมแน่นอน 75,000 บาท ซื้อถูกมันขอได้นะครับซื้อถูกมันขอได้เลยเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เพราะว่าหลายคนตกใจว่าส.ศักดาเอารถเทิร์นเข้ามาแล้วมาขายถูกๆแบบเนี้ยเอา CNG เอา NGV มาขายหรือเปล่า ไม่ใช่แน่นอนนะครับไม่ใช่อย่างแน่นอน นี่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับเครื่องยนต์ดีเซล common rail ห้องเครื่องยังดูดีอยู่แล้วนะครับดูดีแล้วรถโดยส่วนใหญ่เองเนี่ยนะครับ รถ ของทาทาเองเนี่ย ห้องเครื่องเขาจะดูแบบว่าไม่ค่อยรกมากเพราะมันเป็นเครื่องเล็กไงเป็นเครื่องขนาดเล็ก CC ขนาดเล็กนะครับถ้าจำไม่ผิดมันเครื่องมันอยู่ประมาณ 2,179 ไหมนะครับประมาณนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกขนาดเล็ก 75,000 บาทคุณผู้ชม รถเดิมแน่นอนไม่มีชนแน่นอนนะครับไม่มีชนนะครับไม่มีชนบอดี้ตัวถังเดิมนะครับ แต่จริงๆราคานี้ก็จะไม่พูดอะไรมากเลยครับมาก่อนได้ก่อนนะพูดง่ายๆ 75,000 แล้วมีจุดขายตรงไหนนอกจากเป็นเครื่องยนต์ดีเซล มาให้ดูมุมที่ 45 องศา มองเห็นด้านหลังนี่แหละจุดขายจุดหนึ่งก็คือกระบะลอยนะครับกระบะลอยเปิด3ด้านนะกระบะลอยเปิด3ด้านกระบะเรียบไม่มีซุ้มล้อนะครับไม่มีโป่งซุ้มล้อ สามารถที่จะเหมาะเป็นรถใช้งานในสวนในไร่ในอะไรก็แต่ใช้ส่วนตัวก็แล้วแต่สำหรับราคานี้คุณผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรเยอะใครมาก่อนได้ก่อนมีคันเดียวผมจะเปิดโชว์กระบะให้ดูนะครับ นะมันไม่ใช่ของชูเล่นะผมเอามาติดเมื่อก่อนเราเป็นพูดไม่ใช่เมื่อก่อนตอนนี้ก็ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายของชูเล่อยู่ชุดแต่งของชูเล่นะครับชุดแต่งของไอรอนแมนด้วยนะครับแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์รอบคันไปงั้นแต่ไม่ใช่ของชูเล่นะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนสาธิตให้ดูก่อนนะครับ เผื่อไปใช้งานจะรู้ว่าเอ้ยมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ปั๊บเข้าไป ปึ๊บนี่นะครับเปิดออกใช้งานง่ายนะครับ นี่เลยโชว์เลยโชว์เลยนะครับ เป็นยังไง กระบะเรียบกระบะลอยไม่มีซุ้มล้อนะครับ นะสามารถที่จะขนของไปตัวสไตล์ได้เลยนะครับ 75,000 บาทกับTATA XENON เครื่องยนต์ดีเซลปี 2009 คันนี้ ราคาที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะถ้าใครจะซื้อไปใช้งานนะครับเฉพาะกระบะลอยนี่ก็ เป็นโครเมียเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร ลูมิเนียมดิลูมิเนียมไม่ใช่เหล็กนะเป็นกระบะลอยลูมิเนียมนะครับเนี่ยใช้งานได้ดี ทนทานสนิมไม่แดกไอ้สนิมไม่กินนะครับพูดไม่สุภาพเลยนะครับสนิมไม่กินแน่นอน คุณจะไปขนอะไรก็แล้วแต่นะครับเข้าไร่เข้าสวนเข้านา กับราคาเนี้ย นะ 75,000 บาท ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับสำหรับคนมองหารถกระบะราคาถูกๆจัดเลยแต่ว่ากระบะนี่ก็หลายหมื่นแล้วนะครับถ้าใครซื้อออกใหม่นะแพงมากนะ ผมบอกเลยสำหรับกระบะลอยอลูมิเนียมไม่มีซุ้มล้อคันนี้ นะครับใช้งานสะดวกสบาย ขับจำได้เลยมาดูภายในกันบ้างสำหรับทาทาคันนี้ เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีด เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีด ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นี่213,445 กิโล 200,000 โลกับรถ10 ปีก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้กับรถใช้งานนะมีแคปให้ด้วยนะครับ กะว่าเอามาขายตัดถูกๆเลยยังไม่ได้ซักฟอกเก็บงานนะก็มาตัดราคานี้เลยนะครับสำหรับคนที่โทรมาก่อนโทรหาส.ศักดาโทรหาทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก่อนนะครับ ต้องว่ารถใช้งานรถขับได้ปกตินะครับไม่ใช่ซื้อไปซ่อมนะครับยังใช้ได้งานได้ปกติเลยนะครับ 75,000 บาท กับกระบะสายพันธุ์อินเดียตอบโจทย์หลายๆคนที่ถามหารถกระบะราคาไม่ถึงแสน ยังไม่ถึงแสน80,000ก็ไม่ถึงนะครับ 75,000 บาทเท่านั้น เล่มพร้อมรถพร้อม มาตัดเอาไปทำกำไรต่อเอาไปใช้งานส่วนตัว เข้าไร่เข้าสวนขนของเลี้ยงสัตว์เกี่ยวหญ้าปูนาเลี้ยงปุ๋ยหว่านข้าวก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณที่ยังดูทาทาและถามหาทาทาอยู่วันนี้ส.ศักดากับทาทาลาไปก่อนสวัสดีครับ